ฝนมาอีกแล้ว นี่แหละงานหน้าฝน ก็จะประมาณนี้ครับ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ฝนถล่มอีกแล้วครับ รถแบ็คโฮสี่คันอยู่ข้างล่าง งานขุดลอกหนองน้ำบ้านเขวาตำบลประเคียบ อำเภอคูเมืองบุรีรัมย์ ตอนนี้ผมหลบอยู่ในรถ นะ ส่องกล้องออกไป จุดเริ่มต้นของหน้างานครับเนี่ย ก็จะเห็นเลยสี่คันเนี่ย ยกไม้ยกมือกัน ไกลสุดที่ ยกปุ้งกี่ชี้ฟ้าอยู่นั่นคือป๋าเจาะครับสองหนึ่งห้าสี่ ก็มีขยับตัวอยู่สามคัน สองร้อยสี่อยู่ใกล้สุด ถัดไปก็จะเป็นพี่ต้น โกเบ อยู่กลางครับหนุ่มไบ ตกหนักเลยนะครับ ตกหนักเลยรอบนี้ หนักกว่ารอบที่แล้วอีก เย็นสบายล่ะ แต่ว่าทีมงานไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ นี่ก็จะเป็นทางฝั่งแคมป์ที่พัก แรงมากครับ ฝาจอนั้นนิ่งไปแล้วครับ แต่ว่าอีกสามยังทำงานอยู่ ก็ถือว่าเป็นการลุยงาน ฝ่าสายฝนนะครับฝนถล่ม ฝนถล่มก็หยุดทีมงานฟ้าบันดาลไม่อยู่ ลุยอย่างเดียวครับ สู้ๆนะครับ งานขุดลอก ก็มักจะ มาในช่วงหน้าฝนแล้วครับ สู้กันต่อไป ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยครับ ขณะเดียวกันนี่เครื่องสูบน้ำนี่ก็ทำงานกลางสายฝนเหมือนกันนะครับ สูบกลางสายฝนเราอยู่ฝั่งเลยป่าจ้อไป เดินเครื่องแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงครับช่วงนี้ หนุ่มไอซ์ ชี้ฟ้าแล้ว ยกปุ้งจีชี้ฟ้าแล้ว เอานิ่งไปสองแล้วครับตอนนี้ครับ อ่าขยับต่อ ลุยต่อ ป่าเจาะเดินไปแล้ว อยู่ไกลหน่อยครับ เราเนี่ยอยู่บนถนน หลบอยู่ในรถ นี่คืออุปสรรค ในการ งานขุดลอก หลายๆพื้นที่นะครับ งานขุดลอกแล้วฝนมา ยิ่งที่นี่ยิ่งโคลนเยอะด้วย แล้วก็เละสิครับ คราวนี้ ฝนตกฟ้าร้องแดดออก สู้กันต่อไปครับ เป็นกำลังใจ อ้าวลุยแล้ว ลุยทั้งสี่แล้วไม่หยุดครับลุยต่อไม่มีย่อท้อ แต่สำหรับผมพักก่อนละครับ